สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับช่อง AomSincere นะคะ กับนี่เลย MLBB นะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะออมก็จะมาเล่นเกม MLBB ค่ะ กับเพื่อนๆนะคะ ถ้ามีเพื่อนๆ on แต่ตอนนี้เห็นเพื่อน on อยู่นะคะออมก็จะลองชวนมาเล่นดูนะคะปะ ไหนเรามาเก็บของกันก่อนนะคะว่ามีของอะไรบ้าง แล้วสำหรับ ครั้งแรกไม่ใช่ครั้งแรกวันแรกนี้นะคะ ที่ออมเล่นเกมก็จะ มาซ้อมมือด้วยการเล่นบอลกันค่ะ เดี๋ยวลองดูนะคะว่าชวนเพื่อนจะมีใครมาเล่นกับเราบ้าง สองคนนี้นะคะเห็นออนอยู่จะเข้ามาหรือเปล่านะ ปฏิเสธนะคะ อ๋อผู้เล่นยังไม่ได้อัปเดต โอเค น่าจะไม่มีใครเล่นกับเรานะคะตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายโมงนะคะ โอเคค่ะ ไม่มีใครเล่นกับเรา เดี๋ยวเรา ลองซ้อมมือเล่นคนเดียวกันก็ได้นะคะ เดี๋ยวค่อยไปลงแรงหรือคลาสสิกกันนะคะ เริ่มเลย จริงๆโหมดบอลเนี่ยเป็นโหมดทางเดียวที่ก็น่าสนุกนะคะ เพราะว่าแบบเราได้ลองเล่นตัวใหม่ๆที่เราไม่ได้เล่นเขาก็จะสุ่มมาให้นะคะ ก็จะสนุกไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ก็รอไปนะคะ ประมาณ นาทีหนึ่งค่ะ มาดูโปรไฟล์กันดีกว่าอันนี้ก็เป็นประวัติการเล่นของออมนะคะ ส่วนใหญ่ที่ออมจะเล่นก็มีเล่น mage ก็มี fighter แบบประปราย มีเล่นตาที่ได้ทองแดงด้วยค่ะ ก็ปะปนกันไปนะคะ ส่วนใหญ่ตัวที่ออมเล่น mage ก็จะเป็นแบบโอเดตไซคอปแล้วก็ support อ๋อแล้วก็มียูโรล่านะคะ ส่วน fighter นี่ก็จะมีแบบบาดังประมาณนี้ค่ะ ปึ้งปึ้งแล้วก็กดเริ่มไปเลยนะคะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นฝั่งทีมเรานะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น ฝั่งของทีมตรงข้ามนะคะ มาลุ้นกันค่ะว่าเราจะได้เล่นตัวอะไรค่ะ โอ้โห คลอดอีกแล้วกับฮายา อ่ะ เดี๋ยวลองซูมดูนะคะ ตัวเนี้ยเห็นคนเล่นโหดดีนะคะ แต่ออมเล่นไม่เป็นเลย เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะคะ ลองเปิดใจ เพราะมันเป็นเหมือนโนวาเรียเนี่ย เป็นฮีโร่
The falling stars brought us here.
ใหม่นะคะ ที่ซึ่งออมก็ไม่เคยจับมาเหมือนกันนะเป็นครั้งแรกที่ได้เล่นนะคะ เดี๋ยวลอง ใช้ <laughs> ตัวที่เขาเซตมาให้แล้วนะคะ ไอเทมที่เขาแบบจัดมาให้แล้วลองดูค่ะ แล้วก็ค่อยเปลี่ยนหน้างานอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ ฝั่งตรงข้ามมีฮายาบูซา อารูกา บาดัง เดียรอต คริน เว้ยแต่ฝั่งนั้นไม่มี mage นะคะ โอ้ดีนะที่เราเอา mage มาค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะสู้เขาได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเล่นไม่เป็นค่ะ มาเป็นกำลังใจให้ออมด้วยนะคะ สู้ๆ แล้วก็กับน้องเปียกปูนค่ะ นี่ ออมก็ยังไม่มั่นใจเลยนะคะว่าตัวที่ออมเลือกมาเนี่ยโนวาเรียเนี่ยมัน ใช้ยังไงแต่ มีแต่เห็นเขาเล่นนะคะว่าเขาเล่นยังไง เดี๋ยวมารอลุ้นดูกันค่ะ ว่าจะร่วงหรือจะรอด <laughs> ไป ลง skill 2 1 2 1ไปแบบนี้นะคะ
Initiate retreat. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
อันนี้คือ
Smash them!
น่าจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเหนือนะคะ skill แรก
The 9 billion stars above.
ฟังโก้
I know every one of them.
โอ้ เพื่ออะไรอ่ะอู้ อู้ มีเล็งด้วยนะคะเล็งได้ด้วย
By the will of the stars.
เราเป็น mage คนเดียวเราต้องทำ damage ให้เพื่อน ฝั่ง วินี่มันเล็งได้ด้วยค่ะทุกคน โอ้
The paths of life are not in the stars,
ยังงงๆ อยู่นะคะ วิได้ ultimate แล้วนี่มันมีแบบพุ่งไปแบบนี้ด้วย
but in the stellar confinement.
เหมือนเปิด map นะคะ skill วิฆ่าได้ด้วยฆ่าได้คนแรกด้วย เฮ้ย
Has been slain. Double kill.
เพื่อ ก็คือเหมือน skill 3ของมันน่าจะแบบ
Flare.
เปิด map นะคะ ได้แบบระยะหนึ่งเลยอะ แล้วก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามเหนือด้วยนะคะถ้าเอาแบบ skill เหนือมา อุ้ยสนุกอยู่นะคะทุกคนไม่เคยเล่นเหมือนกันครั้งแรกเลยอะ เฮ้ยอะ เฮ้ยเล็งได้ เพื่อ อุ้ย
My home has long gone with those stars.
อุ้ย เฮ้ย เพื่อ ยากจริง
The star celestial revelation.
เปิดแมป แล้วก็ยิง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  เพื่อเพื่อ เพื่อ เพื่อ เพื่อเอื้อ
Enemy double kill.
งง <laughs> มันฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับ ต้องรอลุ้นนะคะ
Back to the embrace of the night sky.
ไปแล้ว
An enemy has been slain.
เอื้อมีบาดัง เอื้อบาดัง มา
Come to me.
เร่งเร่งเอื้อเร่งเอื้อ
Double kill.
โอ้สนุกอยู่นะคะเนี่ย
Stargazers only see the past. What I want, however,
สนุกอยู่นะคะเนี่ย
is to reshape the future.
เฮ้ยเร่ง ฟังเฮ้ยเปิดแมป เฮ้ยเฮ้ยฟังโคยังได้เอื้อ
Killing spree.
เอื้อ
Enemy has been slain.
เฮ้ย เฮ้ยเร่ง ปังอุ้ยไม่โดนใครเลยค่ะ
Rain of stars!
เอื้อ มันคือตัวอะไรคะ
Get lost in the stardust.
<laughs> เฮ้ยเร่งเร่งอ๋อไม่โดนเอื้อ เอื้อ เฮ้ยเฮ้ยโดนขัง เฮ้ยอะตาย
You have been slain.
เฮ้ยฟาโก้ดึงโดนนะคะแต่ว่าไม่มี damage เลยอะ จะรอดไหมเนี่ย
Killing spree. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Time to look for new possibilities.
ไม่ดูสี ผมเขาน่ารักมากนะคะเป็นสีชมพู อุ้ย
A kind of come to me.
นายาเพื่อเปิดแมป
Stellar confinement.
เพื่อ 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 วาดบาดังรูปสวยมากเอื้อ เอื้อ
Ally has been slain.
เฮ้ยเร่ง ปังอ่ะไม่โดนใครเลย เอื้อ เอื้อเอื้อฮายายายา เอื้อโคตรเหนื่อยเอื้อฮายาเอื้อฟาดขาป้อม
Shine for me!
โอ้แรงอยู่นะคะเนี่ย อู้
Inhibitor turret is under attack.
Flare.
ยิงเปลวไฟเอื้อปัง เอื้อ เอื้ออีด
You have slain an enemy.
อู้ ได้ด้วย
Back to where you belong. The stars see all, but they never care.
ปัง อู้ อือ เฮือ
Ever shine!
หัวเอา มาจากไหนอะ <laughs> มาดังซุ่ม
Enemy Initiate retreat. Enemy triple kill.
มีแววเพนะคะ เอื้อดึงได้อู้ฟังโก้ดึงแม่นมากๆเลยนะคะแต่ว่า แบบไม่มีเพื่อนอยู่แถวนั้นเลยอะ อีฟตันแล้วนะคะตอนเนี้ย
Time to look for new possibilities.
คือ
Come to me.
ฟัง เพื่อเปิดแมป เห็นหมดเลย
The stars lit up a path for me and dimmed my own light.
ฉัน เห็นนะ ฉันรู้นะว่าเธอคิดอะไรอยู่ปังไปปึ้ง
Come to me.
ไม่โดนค่ะเลยปึ้งปึ้งปึ้ง โอ้ บาดังเล่น โหดมาก เน่ง
Shine for me.
โอ้ไม่โดน โหมดนี้นะคะเอาเหรียญมาทอยน่าจะง่ายกว่า
Get lost in the stars.
มีคนชอบพูดคำนี้นะคะก็น่าจะจริงค่ะ เอาเหรียญมาทอยน่าจะง่ายกว่า เอื้อโอ้โห ยอมแพ้เถอะค่ะ
I can't fall.
ฟังโก้บอกอย่าเพิ่งเรายังชนะได้นะ โอ้ฟังโก้บุกเดี่ยวอีกแล้ว ฟังโก้จะเอาให้ได้ต้องได้แล้ว เอื้อ
An enemy has been slain.
แล้วเราเป็นเมดคนเดียวนะคะในทีม
Ally has been slain.
Time to look for new possibilities.
ไหนเปิดแมปสิอยู่ตรงไหนกัน
Celestial revelation!
อ้าว ไม่เห็นใครเลย
Meet your end.
นิ่ง
Shine for me!
โอ้โห มันอารมณ์เหมือน นักยิงเลยนะคะเอ เมดตัวเนี้ย มันเล็งได้ด้วย
Shine for me!
เออ นี่มาแล้วเพื่อนเรามาแล้ว
Behold the stars.
เฮ้ยเพื่อนเราดึงโดนอีก แล้ว
Come to me.
แต่ไม่มีใครอยู่เลย โอ้โหฟังโก้ ดึง
My home
ได้แม่นมาก
Have been slain.
เสียดายจัง ต้องขอโทษเพื่อนด้วยนะคะว่า อ๋อมันไม่เป็น
Initiate retreat.
เพื่อนโหดมาก แต่ฝั่งนั้นฆ่าไป26 ต่อ 16ค่ะ
Our base is under attack.
อื
Ally has been slain. An enemy has been slain.
แหวนแหวน เอาอยู่ไม่นั่นไม่น่าอยู่ค่ะคีปมันดัน
Time to look for new possibilities.
อุ้ย ยาฉันต้องไม่ตาย
I can't fall.
แรงจริงๆเลยนะ <gasps> คีปอีกแจ๊ะเดียว จริงๆเหลือแค่ นิดเดียวเองอะทุกคนดูดิ
Double kill.
ถ้าคีปมาปึ่งตาย ป้อมแตก เฮ้ยเพื่อน เพื่อนจะยื้อจริงๆเหรอ จะยื้อ
Enemy rampage. An ally has been slain.
ถ้าเพื่อน จะสู้เราก็สู้ก็ได้ค่ะ แล้วดูสกอร์เรา 269 เพื่อนน่าจะด่าในใจแล้ว
Back to the embrace of the night sky.
วะแป๊บ
Come to me.
เพื่อ เพื่อ
By the will of the
เพื่อ
Ally has been
เหมือนเราไม่ค่อยมี damage เลยนะคะทุกคน
Shine for me.
น่าจะยื้อไม่ได้ไม่ไหวค่ะ แค่ใจเดียวเอง ตามสเต็ปนะคะ
Defeat.
ก็ นั่นแหละค่ะ แพ้ค่ะ ได้เงินนะคะ ก็ต้องแมตช์นี้ก็ต้องยอมรับค่ะ เพราะว่าออมเล่นไม่เป็นนะคะ เป็นครั้งแรกอีกแล้วที่ได้จับตัวนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนจะเข้าใจนะคะ อ่ะ กดถูกใจทุกคนไปนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการเล่น โอ้ แหวนแหวนก็น่าจะเพิ่งจับครั้งแรกเหมือนออมนะคะ ออมเคยเล่นแหวนแหวนครั้งหนึ่ง หรือ2ครั้งนี่นะคะ เล่นไม่เป็นจริงๆค่ะ เหมือนมันไม่เข้ามือค่ะทุกคน โอเคค่ะ สำหรับตานี้นะคะ ออมก็ เอาไว้เท่านี้ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆที่รับชมนะคะ ก็ฝากติดตามชมช่อง AomSincere ด้วยนะคะ ก็จะพยายามมาเล่นเกมบ่อยๆนะคะ เป็นการผ่อนคลาย ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆอยากมาเล่นด้วยก็สามารถแอดมาได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ติดตามชมว่าออมจะเล่นตัวอะไรหรือ เล่นโหมดไหนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้วไปจริงๆนะ